วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงวัดไผ่โรงวัวแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ฝากติดตามเพจแม่อุ้มกับน้องยูมิด้วยนะคะทำ สนุกสนาน ดูความแบ๊วๆของน้องยูมิ
ยูมิ
ใช่ ดูความซนและความแบ๊ว ตอนนี้น้องยูถึงแล้ว แต่อยู่ในรถค่ะ นางกินน่าจะกินข้าว
ข้างนอกมียุงแล้วก็ร้อน
ใช่ไหม
อยู่ในรถก่อน
ให้อยู่ในรถนั่นแหละ แสดงกี่ทุ่มคะ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้มาครบนะคะ อาจารย์ก็มาดูสถานที่ ได้เอ๋สวัสดีค่ะกัน มีคนดูด้วยอ่ะ เพจใหม่แม่มีคนดูด้วย น้องยูอยู่บนรถก่อนนะคะ มันมียุงข้างล่างค่ะ เจ๊ยิ้มก่อน
สงสัยคลิปใหม่จะโดนลิขสิทธิ์แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพลงอันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
เอา
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกกันค่ะ ว่าใครมาบ้าง ทุกคนโดนบังคับค่ะ เอาเธอจะมาเสียงอะไรเฟิร์ส <laughs> สู่อีเฟิร์สมาสวย ว้ายคนดูตั้ง50 กว่า ว้ายเพจดังแล้ว ติดตามแม่อุ้มอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเพจใหม่นะคะ อันนี้รับบทนักข่าวสาวแล้วหนึ่งลงมาทักทายอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวให้น้องยูอยู่บนรถก่อนนะคะ ลงมาทักทาย สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์มือมิกเราค่ะ ลงมาแต่ละคนนะคะ แบบ อู้หล่อๆทั้งนั้น เราเจอกันกับยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ เอาซิ91 คน
ไหนดู สาวเที่ยวบ้านหน้าบ่
ว้ายลอยกว่า เฮ้ยเลิศอยู่นะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อุ้มจะปิดไลฟ์สด เดี๋ยวน้องหยกจะไลฟ์สดให้ดูนะคะ โอเคนะ